มาหาแหนงหน่อไม้ หาหักแหนงหน่อไม้ยามแล้งพี่น้อง หน่อไม้สด ใส่ละ กะมีพอได้หักพอได้เล็บอยู่ พอได้แกะกาบเล่นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ก็บ่ได้รดน้ำรดหยังดอกพี่น้องเอ้ย ออกเองเกิดเองคันรดน้ำก็สิออกหลายกว่านี้อยู่ คันหน้าฝนนั่นแหนงส่ำนี้โอ้ยบ่ได้เหลียวเบิ่งเพิ่นแล้วคันส่ำนี้นะ ยามแล้งคือว่าเป็นอันบักใหญ่เนาะ หักมาทั้งเบิดทั้งมวลก็ได้ส่ำนี้แหละทุกคน หน่อไม้ยามแล้ง